เจ้า
ขี้ตั๋วหรือเปล่า ก็เลยว่าจั่งซี้เออ
เขาเจ้าโซกันในความฝัน
จ้า ในความฝันบัดนี้ก็เพิ่นก็เลยว่าเอ้าก็มึงบินทำไมจดมามึงดูว่าซั่นเพิ่นก็ว่าจั่งซี้นะจ้าก็เลยว่าสองมื้อติดก็ฝันแบบนี้ก็เลยว่าสิซื้อตัวนี้ล่ะ
อื ม เอ้า ห่วย ซื้อไว้ ค่ะตอนนี้ เบิกทรัพย์ป้าโอปอกำลังเดินทางไปร้านเจ๊ก๋วยเตี๋ยวเนาะหรือว่าเจ๊ป่าบ้านบ่อปัดเนาะ
ครับผม ครับ
ค่ะ เพราะว่าญาติย่านเพิ่นมีเลขเพิ่มอยู่พี่น้องค่ะจังใดก็เดินทางเขาไปถามน้ำกันเนาะค่ะ
อืม
เขามาแล้วค่ะ
ครับ
ไปน้ำกันเด้อเขาแต่ว่าทางไปนี่สิดีอยู่ดอกเนาะ
ดีครับ เป็นลาดยางอยู่ครับ
ค่ะทางลาดยางอยู่ตอนนี้ เดินทางไปร้านเจก๋วยเตี๋ยวแต่ว่าทราบว่าเพิ่นปิดร้านหรือเปิดร้านเนาะมื้อนี้
ครับ
ค่ะต้องไปตามให้ เอฟ ซี เพราะว่า เอฟ ซี ว่าย้ำอีกแน่หามีโค้งสุดท้ายแล้วว่า
อืม นี่ครับ บ้านบ่อปัด
ค่ะ เอฟ ซีเพิ่น
ถึงแล้วบ้านบ่อปัด
ฮอดแล้วบ่คะเนี่ย
นี่ครับบ่อปัด
อืมค่ะ ค่ะขอกราบสวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทั้งบ้านนะคะพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาทุกๆท่านเนาะจ้ามื้อนี้ทางช่องของเบิกทรัพย์นาคีนะคะกะยังมาติดตามเจ้ร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะ เพราะว่าเพื่อเพิ่นมีเพิ่มเติมขึ้นมาเนาะค่ะเนาะหลังจากที่ปล่อยตัวเลขออกไปแล้วก็ถือว่าดังและก็หาซื้อบ่ได้นะคะ เป็นเลขของคุณพ่อของเจร้านก๋วยเตี๋ยวค่ะ ซึ่งเจเพิ่นก็เว้าสู่ฟังเนาะตั้งแต่รอบแรกเข้ามา เข้ามาแล้วก็เป็นกำลังใจในเด้อค่ะ กดไลค์กดแชร์ค่ะ กดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ทางช่องนำเด้อค่ะมื้อนี้เบิกทรัพย์นาคีกับผ่านมาทางนี้พอดีพอดีค่ะท่านผู้ชมมาแวะกินข้าวนะคะ มาฝากท้องมีเทั้งอาหารตามสั่งล่ะค่ะร้านก๋วยเตี๋ยวเนาะมีก๋วยเตี๋ยวมีน้ำมีกาแฟนะคะมื้อนี้กะมาฝากท้องอยู่นี่ค่ะ หิวข้าวค่ะ บรรยากาศช่วงเที่ยงเที่ยงๆนะคะ แขกกะเข้าร้านเพิ่นหลายค่ะ กับข้าวแซ่บเนาะค่ะเนาะเป็นร้านอาหารอยู่ริมทางนะคะ กลางทุ่งนาเนาะค่ะ บรรยากาศรอบๆดีค่ะ พี่น้องค่ะพิกัดบ้านบ่อปัดนะคะ เจป่าเนาะค่ะเนาะขายก๋วยเตี๋ยวแล้วก็อาหารตามสั่งค่ะท่านผู้ชมที่มาเส้นนี้ก็แวะมากินได้เด้อค่ะ ค่ะ เบิกทรัพย์นาคีกสิพาท่านผู้ชมเข้าไปถามว่า ตัวเลขสิมีเพิ่มเติมบ่ เพิ่นปล่อยเลขคุณพ่อคุณว่าคุณตา เพิ่นปล่อยออกมาเจ็ดสองกับหนึ่งสามกลับพร้อมบนล่างว่าซั่นอันไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ หาซื้อยากยากว่าแม่นสองเจ็ดเจ็ดสองนี่ล่ะ เอฟ ซี จนว่าหาหาตุ้มไม่ในแอดว่าซั่นมัน มันซื้อบ่ได้ว่าซั่นมื้อนี้กะ มาถามเจปาว่าเพิ่นมีเพิ่มเติมเข้ามาบ่หรือว่ามีตัวเน้นตัวหนักบ่เนาะค่ะ ค่ะ เขาไปคุยนำเพิ่นพร้อมกันเนาะค่ะ เพราะว่ามื้อนี้ก็ช่วงเที่ยงพอดีค่ะ ลูกค้าหลายค่ะท่านผู้ชมค่ะ ลูกค้าหลายเนาะช่วงเที่ยงพอดีพอดีลูกค้าหลายค่ะ ค่ะ ให้เพิ่นขายกับข้าวกับน้ำก่อน เบิกทรัพย์ก็สิพาเขาไปถามเนาะค่ะ ฝัน
บัดนี้
ฝันว่าเลข
หนูก็ย้านว่าเพิ่นขี้ตั๋วเขาก็เลยเขียนบิลมาให้มึงเขาก็ว่าศูนย์ห้าอีหลี
อืม ผู้ใดมาบอกเก้ฝันบ่
บ่ในความฝันแต่ในความฝันว่าคนว่าเลขออกศูนย์ห้าเด้อก็อย่าว่า
อืม โอ้ เขาเจ้า
ขี้ตั๋วหรือเปล่าหรือว่าจั่งซี้
เขาเจ้าโซกันในความฝัน
จ้าในความฝันบัดนี้ก็เพิ่นก็เลยว่าเอ้าก็มึงบินทำไมจดมามึงอยู่ว่าซั่นเพิ่นก็ว่าจั่งซี้นะจ้าก็เลยว่า
อื ม เอ้า
สองมื้อติดกับฝันแบบนี้ก็เลยว่าสิซื้อตัวนี้ล่ะ
ห่วย ซื้อไว้แล้วบ่ล่ะค่ะ งามอยู่เด้
จองไว้แล้วจองไว้แล้วจ้า
โอ้งามอยู่เด้หาศูนย์ศูนย์ห้าจังไดยังฝันว่าเลขออกเคยฝันจักเที่ยบ่ค่ะแนวนี้
เคยจ้า
มันออกอีหลีบ่ค่ะ
ออกจ้า
ปะโธ่
เพราะว่าตะกี้ก็ฝันตอนท้องก็ฝันจั่งซี้ล่ะจ้าแล้วก็เซย
ค่ะ อื
เพราะว่าตื่นขึ้นมา
ม
อื้อเขาบอกเลขออกตัวนี้ก็ลุกขึ้นมาเลขก็ออกตัวนี้จ้า
โอ
ก็เลย้ว่าสิซื้อตัวนี้
ห้าศูนย์ศูนย์ห้าห้าศูนย์นำบ่
จ้า จ้าเอาซื้อขึ้นซื้อลงล่ะจ้ากลับไปกลับมาแน่อย่าไปตะขาไปไรขากลับก็เอาแน่
เพิ่มเนาะ ค่ะ <laughs> ว่า ค่ะค่ะขอนำแน่บนล่างนำแน่เนาะ
จ้า
บัดนี้อันคุณคุณตานี่ เพิ่นเพิ่นว่าจังไดตัวเลขเพิ่นเพิ่มบ่มันหาซื้อยากขนาดเด้
บ่ บ่ได้จ้าก็มีแค่คำนี้
เพิ่นเฮ็ดแล้วเฮ็ดเลยบ่ค่ะ
จ้า
เจ็ดสอง
เจ็ดสองกับสามหนึ่ง
กับสามหนึ่งหนึ่งสามหนึ่ง
ซ้ำนี่จ้ะ
หนึ่งสามก็สิพอซื้อได้อยู่เนาะแต่ว่าเจ็ดสองนี่ไปหาอิดล่ะ
หนึ่งสาม บ่ได้จ้ะ
บ่ได้
โทรหมดแล้ว
แม่นลอตเตอรี่ก็ไปหาอิดล่ะทางช่องก็ได้
ลอตเตอรี่นี่สอง
บ่มี <laughs> มีอยู่นะ
บ่กล้า บ่กล้าซื้อเลย
โอ้อันนี้ไปหาบ่ได้เลยอ้อมทีบละสองเจ็ดเจ็ดสองดังมากว่าซั่นไปถามแผงได้
สุดๆจ้ะ
ก็ว่าดังสุดๆเลย
เขาเก็บหมดแล้ว
เขารวดเอาเหมือนเลยเนาะ
จ้ะ
ผู้เพิ่นหยินข่าวแสดงว่า
แม่ได้ตัวใดงวดนี้ซื้อตัวใด
มีมีบ่ผู้ผู้กินก๋วยเตี๋ยว <laughs> มากินก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ได้เลขพร้อมค่ะ
ครับวันนี้มากินข้าวครับร้านเจ๊ ปานะฮะ
งวดนี้งวดนี้ถ้าได้ได้ถ้าเลขออกก่อน
เออตั้งไหนไปฝันเพิ่มฝันฝันบางใดนี่บ่ค่ะ
ฝันได้สองหมื่นนี่แหละจ้ะ
สองมื้อนี่อุ้ยเกียบพลาดเกียบบ่มาเนาะ
สองขึ้นติดนี่แหละจ้ะ
อืม
ห้าศูนย์ศูนย์ห้าเพิ่มเติมจากเจป่า
อันเพิ่นว่า เลขมันติดศูนย์หนูก็เลยเอาใส่หนูก็
อื
ใส่ได้ศูนย์ห้าหนูก็สิซื้อศูนย์ห้านี่จ้ะ
มค่ะ บัดนี้ของของคุณตาเพิ่นบ่ฝันบ่ค่ะ
บ่จ้ะ
เฮ็ดเลขสูตรแล้วเลยบ่ฝันเลย
แล้ว แล้วก็บอกแค่ซ้ำนี้
อืม
ก็บ่ได้มีไผซื้อได้อีกเลย
<laughs>
เขาเจ้าจองเป็นร้อยตัวเขาเจ้าเอาเงินมาคืนหมดแล้ว
อื
เขาคืนหมดแล้วจ้ะ
ม
บ่มีไผซื้อได้เลย
บ่บ่มีไผซื้อได้จ้ะ
โอ้ยดังแฮงแท้
เฮ็ดมื้อแรกได้ได้มื้อแรก จองเป็นร้อยตัวก็บ่ได้จ้ะเขามาคืนหมดแล้ว
ครับผม
เจ้ามือเอาคืนหมดแล้ว
เจ้ามือบ่กล้าขายสุดนี้เจ้ามือย่านอีหลี
บ่กล้าจ้ะ นั่น หวย หวยมีแต่อั้นแต่ก็ออกแต่เลขอั้นไผก็บ่กล้า
เออ
อืม
ถ้าว่าเลขคุณตานี่ เขาสิบ่กล้าซื้อกล้าขายเลยไป
จ้า
ครับผม
เอาส่ำนี้ล่ะจ้า
จ้าขอบคุณ
คร
ขัอบคุณ
หลายๆค่ะ
บขอบคุณครับ
ค่ะ
เอาเพิ่นให้เพิ่มเติมค่ะท่านผู้ชม มาเบิ่งแนวทางของน้าไทยเนาะค่ะเซียนทางกรุงเทพเนาะค่ะก็แสดงความเสียใจนำน้าไทยเด้อค่ะ หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าค่ะ เป็นแนวทางคล้ายๆเครื่องรับเครื่องตื่นนะคะ แล้วก็ทะเบียนรถหกหกสามค่ะ ความฝันน่าสิเป็นสามหกห้านะไทยเป็นผู้แปลก็เป็นเก้าห้าก็ได้เด้อค่ะหกห้าเก้าห้าค่ะ แล้วก็สี่หกสามเลขมะเขือนะคะหกเป็นเก้าได้ ถ้าเราชอบเลขเก้าเราก็สามารถกลับเป็นเก้าได้นะคะหกห้าห้าหกเก้าห้าหกหกสามสามหกห้าสี่หกสามค่ะ แนวทางในมือนี้นะคะ ถือว่าเกิดเรื่องอัศจรรย์เนาะค่ะค่ะร้อนจักหน่อยค่ะรับรับตื่นตื่นอยู่คุณยายมาเคาะหัวเขาของผู้เป็นลูกเขยนะคะเพิ่นกะฮักลูกเขยผู้นี้หลายเนาะไปนำกันค่ะ ทะเบียนรถสามล้อเพิ่นขับสามล้อในกรุงเทพค่ะ เพิ่นก็ชอบนั่งสามล้อเนาะคุณยายกะทะเบียนสามล้อกะหกหกสามค่ะท่านผู้ชม พิจารณาเป็นแนวทางเด้อค่ะ ทางช่องก็เป็นสื่อกลางเท่านั้นค่ะสำหรับมื้อนี้ก็ให้สุขให้มานให้ร่ำให้รวยกันทุกท่านค่ะ